ครับต้องบอกว่าในแง่ของมูลค่าหุ้นนะครับสูงกว่า ปี 19 เกือบ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตัวของโรงแรมที่ หัวหินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการเจรจากับทางการรถไฟอยู่มุมมองของทางกรุงศรีนะครับก็มองว่าถ้าไม่ต่อเนี่ยดูแล้วจะเป็น upside มากกว่านะครับในระยะข้างหน้าแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่กำไรจะเร่งขึ้นมาจากตัวของ Hop In นะครับที่เปิดแล้วแทบจะกำไรเลยเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ทำให้ ความแน่นอนของกำไรมันอยู่ด้วยนะครับ
ครับจากท่องเที่ยวขยับไปโรงแรมหน่อยได้ไหมจริงๆโรงแรมก็ถือว่าเป็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับหลักทรัพย์กรุงศรีมองแนวโน้มกลุ่มโรงแรมยังไงดี ฟื้นไหมเริ่มฟื้นหรือเห็นสัญญาณอะไรในการฟื้นชัดมากขึ้นแล้วหรือยังครับคุณเอกครับ
ครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในส่วนของกลุ่มโรงแรมเนี่ยเรามีความชอบน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่า
อ้าวทำไมครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของโรงแรมเนี่ย เวลาเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยเวลาตัวในแง่ของอัตราการเข้าพักหรือ occupancy เนี่ยมันยังไม่สูงเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า price war นะครับในการแย่งกัน เอาลูกค้าเข้ามานะครับเพื่อเติมห้องให้เต็มก่อนแล้วค่อยขึ้นราคาทีหลัง นะครับฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราอาจจะเห็นได้ในการเปิดประเทศเนี่ยก็คือเรื่องของ price war เกิดขึ้นในแง่ของการแย่งหาการเข้าพักนะครับแต่ทีนี้ ถ้าเราไม่มองมุมนั้นนะครับมองในมุมของ valuation ก่อนนะครับต้องบอกว่า ในแง่ของ target price เนี่ย ทางกรุงศรีให้อย่างตัวพี่ใหญ่นะครับ MINT เนี่ยเป็น sell นะครับ27 บาทนะครับตัวเอราวัณเนี่ย 3.6 บาทเป็น buy นะครับตัว CENTEL เนี่ยเป็น hold 31 บาท 31.5 บาทนะครับ เรามอง
ครับ
ฟื้นเร็วตามตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เรามองไว้แบบเมื่อที่กล่าวมาเมื่อครู่นะครับแต่ทีนี้
อืม
ประเด็นมันอยู่ที่ในแง่ของราคาหุ้นนะครับเพราะว่าอย่าง MINT เองเนี่ย20 เทรดอยู่30 กว่าบาทแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้ามองในแง่ของ
ครับ
P-book นะครับสูงกว่าปี 19 แล้วนะครับสูงกว่าปี
อืม
19 เกือบ 10% ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย แพงกว่า pre covid แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
กำไรยังไม่มาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ตัว MINT เนี่ยก็คงเป็นมุมมองขายนะครับ
MINT ไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนบางโบกมองดีแต่ที่ได้ยินคุณเอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแนะนำเป็นขาย MINT ขาย MINT
ครับ
ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ครับผม
ที่แนะนำที่คำแนะนำขาย
ครับ
MINT เนี่ย เป็นเพราะอะไรครับคุณเอก
ครับต้องบอกว่าในแง่ของมูลค่าหุ้นนะครับสูงกว่า ปี 19 เกือบ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของราคากราฟที่พี่ยุทธนาเปิดเนี่ยถ้ามองจริงๆเนี่ยปี
อืม ครับ
19 เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ40 กว่าบาทใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเลยทำไมถึงบอกว่าแพงกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ย MINT เขามีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาด้วยนะครับเกือบ
อืม ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับฉะนั้นเนี่ยมันมีในเรื่องของ dilution effect เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในแง่ของราคาหุ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหุ้น MINT ตอนนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของabsolute amount นะครับหรือว่ามูลค่าโดยรวมเนี่ยสูงกว่า pre covid แล้วนะครับ
อืม
แล้วเราก็มองการฟื้นตัวของยุโรปเนี่ยดีด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเรามองว่า NH Hotel เนี่ย ของที่ยุโรปเนี่ยฟื้น เทียบเท่า pre covid ปี 22 ด้วยนะครับก็คือฟื้นก่อนไทยด้วยเนี่ยก็ทำแล้วเนี่ยก็ยังมองแล้วว่ามูลค่าเนี่ย
อืม
ตอนนี้คือเกินพื้นฐานนะครับแต่ถึงแม้ว่าโมเมนตัมจะดีเนี่ยแต่ก็แพงไปครับ
ครับอ๋อราคามันฟื้นมาใกล้เคียง ใกล้เคียงกับเมื่อก่อนเกิดโควิดแล้วคือไม่ถูกแล้วใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ราคามัน
ใช่ครับ
คล้ายๆรับข่าวดีล่วงหน้าไปแล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคำแนะนำจากหลักทรัพย์กรุงศรีตกลงแนะนำเป็นขาย MINT ไมเนอร์ อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนแนะนำขายแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม MINT ไมเนอร์ไว้เท่าไหร่ครับคุณเอกครับ
27 บาทครับ
27 บาทนะครับนะแนะนำขาย MINT ไมเนอร์คือ27 บาทนะครับ เมื่อแนะนำขาย MINT นะครับก่อนจะไปตัวที่แนะนำซื้อเนี่ยมีตัวที่แนะนำแค่ถือไหมจะได้ไล่ไปทีละ step ครับคุณเอกครับ
ครับตัวของ CENTEL นะครับเราให้เป็นถือนะครับผมก็ มองว่า ในแง่ของมูลค่าหุ้นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่แฟร์นะครับก็คือไม่ได้แพงไม่ได้ถูกอะไรนะครับ
ครับ อืม
ในแง่ของโมเมนตัมการฟื้นตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่า CENTEL เนี่ยเขาไม่ได้เป็นโรงแรมล้วนนะครับเขามีอาหารอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ครึ่งหนึ่งเป็นอาหารครึ่งหนึ่งเป็นโรงแรมนะครับต้องบอกแบบนี้ฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของ โรงแรมเนี่ยก็คงฟื้นตามที่เรามองไว้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปี 2022 คงกลับมาทำกำไรได้นะครับแล้วก็แต่ฟู้ดเนี่ยกำไรก่อนนะครับฉันก็ไม่แปลกที่ตัว CENTEL เนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้จะขึ้นมาก่อนคนอื่นเพราะว่าอาหารเนี่ยเปิดเมืองแล้วขายได้นะครับก็ฟื้นก่อนคนอื่นเขานะครับแต่ณตรงนี้ต้องบอกว่า
อืม
CENTEL เนี่ยเขาก็ขึ้นมา เท่า pre covid แล้วเหมือนกันนะครับก่อนโควิดเนี่ยอยู่30บาทเลยนะครับตอนนี้ก็30บาทแล้วนะครับแต่กำไรยังไม่มา เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้าง อยู่ในระดับที่สูงแล้วเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้แพงเท่าตัวของ MINT นะครับ
ครับทีนี้ในเมื่อแนะนำแค่ถือ CENTEL นะครับโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนเนี่ยมันมี story ดีๆอะไรที่รออยู่แล้วถ้าเกิดขึ้น หลักทรัพย์กรุงศรีอาจจะแนะนำกลับมาเป็นซื้อ CENTEL ก็ได้เนี่ย พอมีบ้างไหมครับคุณเอกครับ
ครับก็มีอยู่2ประเด็นที่มีความเป็นไปได้นะครับอันแรกเลยก็คือตัวของโรงแรมที่ หัวหินนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการเจรจากับทางการรถไฟอยู่นะครับว่า
อืม ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยทาง เซ็นทาราเนี่ยเขาจะต่อไหมนะครับ ซึ่งณตรงนี้เนี่ย ความไม่แน่นอนตรงนี้ ยังใช้เวลาในการเจรจาอยู่นะครับซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยของทาง
อืม
ตัวของการรถไฟเขาพูดไว้เนี่ยคืออยากจะเรียกผู้ประมูลเข้ามาคุยเนี่ย ช่วงเดือน8เดือน9นะครับแล้วก็จะหา สรุปได้ว่าใครจะได้ไปเนี่ยคือสิ้นปีนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะใช้เวลาในการดูนะครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวของโรงแรมที่หัวหินณตรงนี้นะครับ
อืม
เขา กำลังโดนค่าเช่าอยู่นะครับก่อนที่จะได้ส่วนลดนะฮะ ปีละเกือบ100 ล้านนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเท่าที่เรามีการประเมินมานะครับว่า100 ล้านต่อปีเนี่ย จากก่อนหน้านี้เขาเคยเสียอยู่แค่ปีละ7 ล้านนะครับ
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันทำให้ ผลประกอบการของเขาก็โดนผลกระทบไปช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับในปี19นะครับฉะนั้นถ้าไม่มีตรงนี้ไป นะครับ แล้วเขาไม่เอาต่อเนี่ยก็อาจจะช่วยทำให้forecast นะครับหรือการประมาณการเนี่ยมันดีขึ้นมาได้นะครับแต่อันนี้ก็ต้องรอ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะครับคือฟังดูแล้วถ้าไม่ต่อเนี่ยกลับกลายเป็นดีอย่างนั้นเหรอครับคุณเอก
ครับก็มุมมองของทางกรุงศรีนะครับก็มองว่าถ้าไม่ต่อเนี่ยดูแล้วจะเป็นอัพไซด์มากกว่านะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ค่าเช่าจาก7มา100ล้าน100กว่าล้านนะครับ มันแต่ขายห้องเท่าเดิมขายราคาห้องเท่าเดิมขายจำนวนห้องเท่าเดิมเนี่ย มันยังไงก็ไม่ดีกับผลประกอบการแน่นอนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตัวของการรถไฟก็มีการ ขอร้องดูมีการใส่เข้าไปใน กฎด้วยนะครับถ้าต่อสัญญาเนี่ยต้อง ลงทุนโรงแรมเพิ่มในหัวหินด้วยนะครับเกือบ 3,000 กว่าล้านบาทนะครับที่ต้องลงเงินเพิ่มนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้า
อืม อุ้ย ครับ
ไม่เอาหัวหินนะครับ น่าจะเป็นผลบวกมากกว่าผลลบสำหรับตัว CENTEL นะครับ
ถ้าจะเอาต้องลงทุนเพิ่มอีก 3,000 กว่าล้านและค่าเช่าจะเพิ่มจาก7ล้านเป็น100กว่าล้านคุณเอกก็เลยบอกว่าไม่เอาโรงแรมเซ็นทรัลหัวหินต่อน่าจะดีกว่า
ครับผม
<laughs> สำหรับตัว
ครับ
CENTEL นะครับเอาละครับจึงเป็นที่มาของการแนะนำ เพียงแค่ถือ CENTEL บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณเอกสิทธิ์ให้ราคาเป้าหมายพื้นฐาน CENTEL ไว้เท่าไหร่ครับ
31.5 ครับผม
31 บาท 50 สตางค์มิน่า <laughs> นะราคาในกระดานมันแซงไปแล้วก็เลยแนะนำแค่ถือ CENTEL เท่านั้นนะครับเอาละครับตัวแรก MINT ขายตัวที่2 CENTEL ถือขยับมายังตัวที่ซื้อบ้างดีไหมครับคุณเอกครับตกลงแนะนำซื้อตัวไหนในกลุ่มโรงแรมครับ
ครับผมก็ซื้ออยู่ตัวเดียวตัวของเอราวัณนะครับ ERW นะครับ ราคาเป้าหมายหลัง dilution แล้วนะครับ เหลืออยู่ที่ 3.6 บาทนะครับ ที่เรามอง
อะไรเป็นเหตุผลทำให้แนะนำเป็นซื้อเอราวัณครับคุณเอกครับ
ครับ ก็มี 2 ประเด็นเลยครับ ประเด็นแรกเลยคือ ราคา laggard นะครับ กว่าโรงแรมคนอื่นๆนะครับ อย่างที่เรียนไปเบื้องต้น MINT เนี่ยขึ้นไปสูงกว่า ก่อนโควิดแล้วเกือบ 10% CENTEL เนี่ยกลับมาเท่า ก่อนโควิดนะครับ เอราวัณเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยนะครับ อยู่ ถ้าก่อน dilution น่ะ 6 บาท 7 บาทนะครับ ถ้า dilution แล้วเนี่ยก็3 บาท 80 4 บาทนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขายังถูกกว่าคนอื่นนะครับ วิ่งช้ากว่าคนอื่นนะครับ แล้ว ในส่วนที่2เนี่ย ผลประกอบการของเขานะครับ ในอนาคตแล้วเนี่ยมีความโดดเด่นในการฟื้นตัวนะครับ เพราะว่า เขาจะมีโรงแรมเล็กๆของเขานะครับ คือตัวของ Hop Inn นะครับ ที่เขาจะเร่งเปิดตัวเนี่ยเกือบปีละ 7-10 โรงนะครับ ในช่วงปี 2022 เป็นต้นไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเร่งตัวของ Hop Inn มันน่าสนใจยังไงนะครับ เพราะต้องบอกว่าโรงแรม 4-5 ดาวเนี่ยต้องเปิด ใช้เวลาสร้างเกือบ 2 ปีนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเปิดแล้วกว่าจะทำกำไรได้เนี่ยอีก 2 ปี คือรวมเกือบ 4 ปีที่ต้องลงเงินมันเข้าไปนะครับ แต่ Hop Inn เนี่ยไม่กี่เดือนนะครับ สร้างเสร็จนะครับ แล้วก็แทบจะ 2-3 เดือนเลย เปิดปุ๊บกำไรทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มลูกค้าในประเทศนะครับ เป็น domestic demand นะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงโควิดด้วยนะครับ ไม่มีชาวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยเนี่ย Hop Inn เนี่ย occupancy ก็วิ่งขึ้นไป 70 หรือบางที่เนี่ย 80% แล้วด้วยซ้ำนะครับก็คือเทียบเท่าก่อนโควิดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในระยะข้างหน้าแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่กำไรจะเร่งขึ้นมาจากตัวของ
อืม อืม ครับ
Hop In นะครับที่เปิดแล้วแทบจะกำไรเลยเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ทำให้ ความแน่นอนของกำไรมันอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอีก5ปีข้างหน้า อีก10ปีข้างหน้า จะมี โควิด 2024 โควิด 2025 ไหมนะครับแต่ถ้าเขามี Hop In มากขึ้นเนี่ย เขาจะไม่ต้องพึ่งพาโรงแรมที่ท่องเที่ยวพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเข้าตอนนี้แล้ว นะครับฉันก็และกาดนะครับแล้วก็ผลกำไรเนี่ยน่าจะเข้ามาโดดเด่นได้นะครับผมสำหรับตัวเอราวัณ
อืม ครับ นะ ERW นะครับ The Erawan Group จำกัดมหาชนนะครับมีโรงแรมหลายต้องบอกว่า จับกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่มมากนะตั้งแต่ทั่วๆไป ยันสูงด้วยแล้ว Hop In ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เวลาไปวิ่งที่ไหนเนี่ย Hop In ในเมืองเนี่ยนะก็เป็นจุดหมายปลายทาง อันดับต้นๆนะครับ ของเวลาของบรรดาท่านนักวิ่งเลยนะ <laughs> ที่จะไปหาที่จองใกล้ๆที่ซ้อมหรือว่าที่แข่งนะ Hop In ก็ดีนะครับคุณเอกบอกว่า Hop In เนี่ยสร้างปุ๊บนะกำไรแทบไม่ต้องรอเลยเพราะเน้นลูกค้าในประเทศเป็นหลักนะครับแล้วก็อัตราการเข้าพักก็สูง 80-90% นี่คือเกือบเต็มเลยนะคุณเอกนะใช่ไหม
ครับผม
นะครับ Hop In นะครับก็เลยทำให้ชนะใจคุณเอก <laughs> กลุ่มโรงแรมที่ดู3โรงแนะนำซื้อ The Erawan Group จำกัดมหาชนเพียงแค่โรงเดียวนะครับ หลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อ The Erawan Group จำกัดมหาชนแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่นะครับ
3.6 บาทครับ
3.60 บาทสำหรับ The Erawan Group จำกัดมหาชนแนะนำซื้อแค่ตัวเดียวใน3โรงที่ดูอยู่นะครับ